เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่เก้าตอนเป็นสตรีของเขา นอกหน้าต่างแสงจันทร์สลัวแว่วเสียงหนอนแมลงร่ำร้องดังมาจันนิงเอ๋อที่ข้างหมอนหายใจสม่ำเสมอน้องสาวตะวันลืมตาขึ้นเอียงคอมองดูจันนิงเอ๋อแวบหนึ่งเรียกหาเบาๆว่าพี่หนิงเอ๋อจันนิงเอ๋อหลับสนิทไม่ตอบคำน้องสาวตะวันเลิกผ้าห่มลุกขึ้นอย่างช้าๆคลำหาถุงเท้าสวมใส่ขณะจะใส่รองเท้ากลัวว่าบังเกิดเสียงฝีเท้าจึงก้มเอวลงหิ้วรองเท้าของตัวเองขึ้นมาถือไว้น้องสาวตะวันหยุดยั้งยืนตรงเหลียวมองอีกคราจันนิงเอ๋อยังหลับไหลน้องสาวตะวันจึงแลบลิ้นอย่างซุกซนย่องฝีเท้าเดินออกไปพอเปิดประตูออกแสงจันทร์ก็สาดลอดเข้ามาสาดส่องใบหน้าของนางจนสุกสกาวน้องสาวตะวันถลันออกไปปิดประตูห้องลงอย่างแผ่วเบายกมือทาบกับหน้าอกพบว่าหัวใจเต้นตูมตามนางสูดลมหายใจลึกๆสงบจิตใจลงจากนั้นก็เลียบระเบียงคดเขียวไปยังที่พักของเย่เสี่ยวเทียนใต้แสงจันทร์สาดส่องหอเก๋งต้นไม้ใบดอกโขดหินล้วนสลัวเลือนรางคล้ายคลุมแพรเบาบางชั้นหนึ่งสอดรับกับม่านวิการอันเข้มข้นดูไปคล้ายภาพสีหมึกใบหนึ่งส่วนน้องสาวตะวันเป็นสาวงามที่เดินเหินอยู่ในภาพวาดฟ้าดินมีหมอกลอยเลื่อนปกคลุมดอกการพลูเอาไว้เหนือแสงกับเงาระหว่างไม้ดอกกับจันทร์แฝงกลิ่นหอมจางๆชนิดหนึ่งเงาร่างของน้องสาวตะวันก็คล้ายกับนกกระจิบอันประเปรียวตัวหนึ่งตัดผ่านหมอกไปจันกระจ่างหมอกคลุมเบาบางคืนค่ำเข้าหาชายในดวงใจสวมใส่ถุงเท้าผ่านขั้นบันไดถือรองเท้าด้ายทองไว้มั่นเคหาห้องหับทางทักษิณกลัวผู้คนได้ยินใจสถานหนูลอบออกมาแสนลำบากขอชายชาญรักถนอมให้มากวงเล็บหนูมาจากคำว่าหนูเจียเป็นคำเรียกตัวเองของหญิงสาวซึ่งเป็นคำมาจากบทกวีซามานของหลี่อุ้ยสมัยห้าราชวงศ์นางมาถึงหน้าห้องหับของเย่เสี่ยวเทียนพอยกมือผลักประตูเบาๆประตูห้องที่ปิดแง้มไว้ก็เปิดออกน้องสาวตะวันเบี่ยงตัวเข้าไปแล้วปิดประตูลงเอนหลังพิงกับประตูระบายลมหายใจโล่งอกจากนั้นนางก็สะดุ้งเฮือกเนื่องเพราะในความมืดปรากฏเงาร่างสายหนึ่งถลันออกมาตามไปด้วยร่างของนางตกอยู่ในวงแขนคู่หนึ่งเมื่อน้องสาวตะวันสูดได้กลิ่นอายบุรุษที่คุ้นชิน ร่างที่เขม็งเกร็งก็อ่อนระทวยลงรองเท้าที่ถืออยู่ในมือร่วงหล่นลงกับพื้นต้องยกแขนทั้งสองขึ้นโอบรอบคอของบุรุษนั้นเขย่งปลายเท้าขึ้นเรียกหาว่าเกอวงเล็บท่านพี่หนิงเอ๋อไม่พบเห็นกระมังไม่พี่หนิงเอ๋อหลับสนิทเย่เสี่ยวเทียนกล่าวด้วยความยินดีตอนนี้น่ารักยิ่งมาพลางก็จูงมือน้อยๆของนางเดินไปยังห้องนอนเย่เสี่ยวเทียนในยามนี้ก็ตื่นเต้นตึงเครียดอย่าได้เห็นว่ายามปกติเล่นลิ้นคารมนี่เป็นครั้งแรกที่เขาลักลอบรักกันจันหนิงเอ๋ออ้าปากหาวคราวหนึ่งพลิกตัวเบาๆพลันพบว่าที่เบื้องหน้าว่างเปล่าจันหนิงเอ๋อยามง่วงเหงาไม่ได้ลืมตาขึ้นเพียงลูบคลำผ้าห่มที่ยังมีความอบอุ่นหลงเหลือของน้องสาวตะวันครุ่นคิดขึ้นตอนนี้ไปปลดทุกข์เบาหรือภายในห้องของเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนจุดตะเกียงน้ำมันลดไส้ตะเกียงต่ำลงเพียงส่องแสงสว่างเท่าเม็ดถั่วจุดดึงน้องสาวตะวันนั่งลงที่ข้างเตียงทั้งสองคล้ายซุกซ่อนกระต่ายตัวหนึ่งอยู่ในอ้อมอกหัวใจเต้นตูมตามไม่หยุดยั้งเย่เสี่ยวเทียนทุเลาหายดีแล้ว ปากแผลตกสะเก็ดมีเนื้ออ่อนงอกเงยออกมามีคำกล่าวว่ารับประทานอิ่มหนำนึกถึงกามราคะตลอดทั้งวันอยู่ดีกินดีทั้งยังมีหญิงงามที่ออกปากบอกรักต่อเขาสองนางคอยใกล้ชิดสนิทสนมเย่เสี่ยวเทียนไหนเลยยับยั้งชั่งใจได้เขาจะอย่างไรไม่กล้าร้องขอเกินเลยต่อจันหนิงเอ๋อหากเปรียบเทียบกันเห็นว่าน้องสาวตะวันตอบสนองความต้องการของเขาได้ง่ายกว่าจึงหน้าด้านร้องขอสุดท้ายน้องสาวตะวันรับปากมาหาเขาในคืนนี้เสี่ยวเสี่ยวเทียนเกอน้องสาวตะวันนั่งลงที่ข้างเตียงอดตื่นเต้นไม่ได้ต้องเงยหน้าด้วยความไม่สบายใจเรียกหาอย่างขลาดเขลาแต่เพิ่งเอ่ยปากก็เผชิญกับการจูบปากของเย่เสี่ยวเทียนอืมน้องสาวตะวันลืมตากลมกว้างแต่ว่าลิ้นของเย่เสี่ยวเทียนสอดแทรกเข้ามาแล้วมันม้วนพันลิ้นน้อยๆของนางไว้ทำให้นางไม่สามารถปิดปากลงหลังจากแสดงความรักครู่หนึ่งลิ้นของเย่เสี่ยวเทียนคล้ายงูน้อยอันคล่องแคล่วสร้างความเคลิบเคลิ้มแก่น้องสาวตะวันจนหลับตาลงปล่อยให้เขาจูบจุมพิษลูบคลำตามอำเภอใจทั้งสองกอดจูบในลักษณะนี้จากนั้นก็ล้มตัวลงบนเตียงเย่เสี่ยวเทียนถอนริมฝีปากจากมาด้วยความอาลัยอาวรณ์น้องสาวตะวันถือโอกาสสูดลมหายใจเข้าไปใบหน้าน้อยๆอั้นจนแดงก่ำเย่เสี่ยวเทียนต้องหัวเราะเบาๆกล่าวว่า <laughs> หน้าโง่ฉะไหนโง่งมถึงเพียงนี้ขณะที่จูบท่านกลับไม่หอบหายใจเย่เสี่ยวเทียนหัวเราะพลางกล่าวว่า ให้ใช้จมูกเช่นนี้ยังไม่รู้จักเขายิ่งเห็นว่าหญิงสาวนางนี้น่ารักน่าถนอมต้องจุมพิษปลายจมูกของน้องสาวตะวันวางมือข้างหนึ่งลงบนหน้าอกของนางน้องสาวตะวันสถานขึ้นราวกับกระต่ายน้อยที่ต้องเกาทันยกสองมือขึ้นอย่างตื่นเต้นตึงเครียดเย่เสี่ยวเทียนพอสัมผัสถูกก้อนเนื้อที่ชวนให้วาบหวิวใจนั้นดวงตาของเขาก็ลืมโพลงคล้ายกับมีเปลวไฟลุกโชนกล่าวเสียงแหบพร่ากับนางว่าไม่ต้องกลัวทุกประการปล่อยให้ข้าพเจ้าจัดการน้องสาวอันประเสริฐท่านวางใจข้าพเจ้าจะเบามือสุ้มเสียงของเขายิ่งมายิ่งแผ่วเบาแต่ร่างยิ่งมายิ่งหนักเงาร่างทั้งสองค่อยๆหลอมรวมเป็นร่างเดียวจันนิงเอ๋อพอพบว่าน้องสาวตะวันไม่อยู่ก็หลับไม่สนิทยามเคลิบเคลิ้มยื่นมือออกไปที่ข้างกายยังไม่มีคนจันนิงเอ๋อจึงตื่นขึ้นมาเรียกหาตัวหนีภายในห้องเงียบสงบหามีเสียงตอบรับไม่จันนิงเอ๋อใจหายวาบพลันลุกขึ้นนั่งเรียกหาอีกคำหนึ่งยังคงไม่มีเสียงตอบรับจันนิงเอ๋อรีบกระโดดลงสู่พื้นลอยตัวถึงข้างเตียงยื่นมือปลดตะกระบี่ของนางลงมานิ้วหัวแม่มือเพิ่งกดใส่ปุ่มสปริงก็ปรากฏเงาร่างสายหนึ่งถลันเข้ามาผู้ใดจันนิงเอ๋อตวาดถามเบาๆชักกระบี่ออกมากระบี่แผ่พุ่งประกายเย็นเยียบสายหนึ่งจ่อใส่เงาดำสายนั้นน้องสาวตะวันเพิ่งกลับเข้าห้องในใจนึกหวาดผวาพอถูกจันนิงเอ๋อตวาดถามสร้างความแตกตื่นจนกระทั่งกระแทกนั่งลงกับพื้นร้องโพล่งว่าพี่หนิงเอ๋อจันหนิงเอ๋องงงันวูบจึงกล่าวตัวนี้ท่านออกไปทำอะไรหรือน้องสาวตะวันตะกุกตะกักว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าออกไปปลดทุกข์ระยะเวลาที่น้องสาวตะวันจากไปไม่นานนักจันหนิงเอ๋อจึงไม่ระแวงสงสัยสอดกระบี่คืนฝักเดินเข้าไปประคองน้องสาวตะวันขึ้นมากล่าวว่าที่หลังเตียงไม่ใช่มีถังอุจจาระหรอกหรือไฉนวิ่งออกไปข้างนอกน้องสาวตะวันฝืนหัวรอกกล่าวว่า <laughs> ท้องไส้ปั่นป่วนอยู่บ้างคิดปลดทุกข์หนักกลัวส่งกลิ่นออกมาจันนิงเอ๋อกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า ยังเข้าใจว่าท่านเกิดเรื่องเสียอีกรีบนอนเถอะ กล่าวพลางก็อ้าปากหาวคำหนึ่งหมุนตัวแขวนกระบี่กับผนังห้องพอเหลียวหน้ามองเห็นน้องสาวตะวันขึ้นเตียงเข้านอนทั้งดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงจันนิงเอ๋อต้องหัวร่อออกมาจันนิงเอ๋อขึ้นเตียงไม่นานก็หลับต่อหลังจากได้ยินเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอของนางน้องสาวตะวันก็ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาเป็นประกายในใบหน้าปรากฏรอยยิ้มอันอ่อนหวานขึ้นคลุ่นคิดในใจผู้อื่นเป็นสตรีของเสี่ยวเทียนเกอแล้วน้องสาวตะวันแอบหัวร่อหัวใจพองโตขึ้นสองมือกำเป็นหมัดในผ้าห่มภายในห้องของเย่เสี่ยวเทียนตะเกียงน้ำมันยังจุดค้างไว้เย่เสี่ยวเทียนนอนตัวแข็งทื่อบนเตียงเมื่อมองดูคือห้องสีหน้าทอแววท้อแท้มีเรื่องบางประการระหว่างคิดอ่านแล้วกระทำล้วนไม่เป็นเช่นเดียวกัน เขาความจริงเข้าใจว่าคืนนี้จะประกาศศักดา กอดรัดพัวพันกับหญิงสาวที่น่ารักโรมรันพันตูสักสามร้อยกระบวนเพลงใช้ความอาจหาญของเขารุกเร้านางจนต้องขอความกรุณาไหนเลยจะคาดเย่เสี่ยวเทียนดึงผ้าปูที่นอนมาคลุมใบหน้าคิดอ่านในใจน่าอายแทบตายแล้วน่าสมเพชเย่เสี่ยวเทียนพอเห็นตะโพกอันกลมกลึงราวไข่ขาวที่เพิ่งต้มสุกนั้นก็อ่อนยวบลงวางอาวุธยอมจำนนตัวหนีคงนึกดูแคลนเราเฮ้ยเย่เสี่ยวเทียนครุ่นคิดอับอายจนแทบชำแรกพระสุธาหลบหนีไปฟ้าสางสว่างแล้วท้องฟ้าสีครามประดับด้วยเมฆขาวริมขอบถูกพระอาทิตย์อุทัยขับเป็นสีทองดอกไม้แดงบานทั่วลำต้นสะท้อนสีสันอันสดใสใต้แสงอาทิตย์จันหนิงเอ๋อสวมชุดขาวรัดกุมร่ายรำเพลงกระบี่อยู่ใต้ต้นไม้กระบี่ในมือสะท้อนประกายเย็นเยียบคล้ายกับว่าเบื้องหน้านางมีศัตรูที่ไร้ภาพคนหนึ่งเรารุกท่านรับร่างอันอ่อนแอนคล้ายเกล็ดหิมะปลิวว่อนงดงามน่าดูยิ่งประตูห้องของเย่เสี่ยวเทียนถูกผลักเปิดออกเย่เสี่ยวเทียนขอบตาดำคล้ำซุกมืออยู่ในแขนเสื้อพกความขุ่นข้องใจเดินออกจากห้องจันนิงเอ๋อเห็นเย่เสี่ยวเทียนออกมายิ่งแข็งขันกว่าเดิมสะบัดกระบี่ดังควับเคี้ยวสภาวะกระบี่คล้ายบุปผาร่วงพลูพลั่งเย่เสี่ยวเทียนชมดูอย่างหงอยเหงาทันใดนั้นเองจันนิงเอ๋อก็กระโดดลอยตัวกระบี่ยาวพาดขวางแผ่พุ่งเป็นประกายกระบี่เต็มท้องฟ้าคล้ายกับดวงอาทิตย์ถูกตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโปรยลงจากกลางอากาศกระบวนท่านี้แม้สวยงามน่าดูมีหนำซ้ำต้องมีกำลังข้อเต็มเปี่ยมแท้จริงแล้วเพียงเป็นการแสดงไม่เกิดผลในทางเผด็จศึกแต่ว่าจันนิงเอ๋อคาดการว่าเย่เสี่ยวเทียนเป็นคนนอกวงการพอเห็นท่าเพลงนี้ต้องโห่ร้องชมเชยออกมาแต่ว่าเย่เสี่ยวเทียนเพียงชมดูอย่างซึมเศร้าหามีปฏิกิริยาใดไม่จันนิงเอ๋อทิ้งตัวลงหลังสภาวะกระบี่กลับประกายกระบี่เต็มท้องฟ้าสลายไปจันนิงเอ๋อยืนหยัดกับที่องค์เอวตั้งตรงมองดูเย่เสี่ยวเทียนเลิกคิ้วกล่าวว่าวิชาฝีมือของผู้อื่นเป็นอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนปรบมือดังปอแปะกล่าวแบบขอไปทีว่าเฮ้ยประเสริฐเป็นวิชาฝีมือที่ดีประเสริฐจันนิงเอ๋อไม่ยินดีค้อนเขาวงหนึ่งกล่าวว่าไม่มีสายตาเลยพลางสะบัดหน้าไปประจวบกับน้องสาวตะวันเดินออกจากห้องนางยกมือปิดปากหาวคำหนึ่งพอช้อนตาขึ้นพอดีเผชิญกับสายตาของเย่เสี่ยวเทียนต้องหน้าแดงวูบก้มศีรษะเรียกหาว่าเสี่ยวเทียนเกออรุณสวัสดิ์กล่าวไปประหลาดแท้หลังจากที่เมื่อคืนคลองรักกับเขาเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาสภาพจิตใจก็เปลี่ยนไป นางที่พอรู้เรื่องความรักแต่ไม่รู้จริงคล้ายกับสมองเปิดโล่งนับแต่นี้เป็นสตรีที่สมบูรณ์แบบกลายเป็นหญิงสาวเต็มตัวเย่เสี่ยวเทียนพอเห็นน้องสาวตะวันถึงกับแทบแทรกแผ่นดินหลบหนีกลัวว่าจะเห็นสีหน้าอันเหยียดหยามของนางกลับพบเห็นเขาความอับอายยินดีอ่อนหวานเป็นสุขจากใบหน้านางต้องฉุกคิดขึ้นเป็นไรแล้วหรือยาโถนี้ไม่ล่วงรู้เรื่องราวบนเตียงเข้าใจว่าพวกเราเป็นของกันและกันแล้วนึกถึงตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนลิงโลดยินดียิ่งเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาคลุ่นคิดขึ้นเมื่อคืนเราคงตื่นเต้นเกินไปรีบร้อนเกินไปเป็นเหตุให้เสียกิริยาวันนี้เราจะล่อลวงตัวหนีออกไปเสาะหาโรงเตี๊ยมที่เงียบสงบบรรยากาศดีเลิศเปิดห้องหับห้องหนึ่งกระทำการด้วยความเยือกเย็นไม่รีบร้อนต้องเด็ดบุปผาช่อนี้มาครอบครองให้จงได้ นึกถึงตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนใช้สายตาของสุนัขป่ามองดูกระต่ายขาวตรงหน้าหยีตาลงกล่าวว่าตอนนี้พวกเราจะกลับเมืองหูเซียนแล้วท่านเป็นเพื่อนข้าพเจ้าออกไปเดินถนนแวะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเหยาเหยาจันนิงเอ๋อฟังว่าเย่เสี่ยวเทียนจะออกไปเดินถนนในใจนึกเป็นห่วงคิดติดตามไปคุ้มครองเขาตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนคิดกอบกู้แก้ตัวประกาศศักดาอีกครั้งลบเงามืดที่ค้างอยู่ในใจเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงไหนเลยยอมให้นางเป็นก้างขวางคอเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าท่านวางใจหลี่เสียนเฉิงกับนครหลวงไปแล้วไหนเลยมีคนติดคิดร้ายต่อข้าพเจ้าอย่าว่าแต่ข้าพเจ้าให้หวินเฟยลอบอารักขาข้าพเจ้าต้องไม่มีเรื่องใดพวกเรากำลังจะกลับเมืองหูเซียนท่านยังคงไปติดต่อรถม้าพาหนะก่อนเรื่องนี้มอบให้เหล่าเหมาไปจัดการข้าพเจ้ายังไม่วางใจผู้เฒ่าตรงก็ไม่ถามไทยเรื่องทางโลกในสายตาของมันนอกจากตัวหนอนแล้วล้วนไม่เห็นอันใดจันนิงเอ๋อเห็นเขากล่าวมีเหตุผลได้แต่รับคำแต่ยังไม่ไว้วางใจจึงกล่าวกำชับว่าน้องสาวตะวันเสี่ยวเทียนเกอยังไม่ทุเลาหายดีท่านต้องดูแลให้มากไว้น้องสาวตะวันรับคำดังอืมกล่าวว่าอืมพี่หนิงเอ๋อโปรดวางใจยาโถนี้พอดีต่อผู้ใดจะดีอย่างจริงใจแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานซุ้มเสียงก็อ่อนหวานทั้งบริสุทธิ์ไร้เดียงสาปราศจากเล่ห์อุบายไม่ว่าบุรุษสตรีชราเยาว์วัยน้อยคนที่จะไม่ชมชอบนางเย่เสี่ยวเทียนเห็นจันหนิงเอ๋อห่วงใยความปลอดภัยของตนเองต้องสำนึกขอบคุณทั้งนึกละอายใจอยู่บ้างครุ่นคิดขึ้นเราออกอุบายล่อลวงตัวหนีออกไปกลืนกินลงท้องหนิงเอ๋อยังเป็นห่วงความปลอดภัยของเราช่างเออ แต่ว่าถ้วยชามหนึ่งยากจะถือให้เรียบเสมอกันความจริงแล้วเรากระทำเพื่อท่านหากว่าทหารใหม่ที่ขยาดสงครามเช่นเราแม้นไม่ฝึกจนกลายเป็นขุนพลที่ช่ำชองเชิงยุทธท่านคงไม่เบิกบานใจแน่นึกถึงตอนนี้ค่อยเกิดความรู้สึกอันชอบธรรมหัวหวินเฟยหายสาบสูญไปตั้งแต่สองวันก่อนเย่เสี่ยวเทียนบอกว่าให้เขาเปลี่ยนจากเปิดเผยเป็นซ่อนเร้นและได้พบเห็นผู้ที่คิดร้ายต่อเขาอย่างทันการจันนิงเอ๋อกับเหมาว่นจื้อล้วนหลงเชื่อโดยสนิทใจเมื่อออกจากบ้านรับรองหุ้ยถงกวนเดินไปไม่ไกลก็เป็นท้องถนนอันคลึกคลืนเย่เสี่ยวเทียนกับน้องสาวตะวันออกจากหุ้ยถงกวนเดินเท้าไม่ไกลก็เป็นตลาดของขวัญที่น้องสาวตะวันเลือกซื้อให้กับหยางเล่อเหยาส่วนใหญ่เป็นหมวกเสื้อผ้าเครื่องประดับอัญมณีของหญิงสาวส่วนเย่เสี่ยวเทียนซื้อของเด็กเล่นจำพวกไม้ประดิษฐ์เจ็ดแผ่นกุญแจขงเบ้งลูกโซ่ทั้งเก้าไผ่กลวงตุ๊กตาล้มลุกเสี่ยวเทียนเกอท่านเห็นว่าของนี้ดีหรือไม่เหยาเหยาต้องชมชอบแน่นอนน้องสาวตะวันฉวยรองเท้าเล็กๆที่จัดทำอย่างประณีตคู่หนึ่งขึ้นถามเย่เสี่ยวเทียนดูหลังเหตุการณ์เมื่อคืนนางยึดถือตัวเองเป็นสตรีของเย่เสี่ยวเทียนเห็นว่าเมื่อแต่งงานต้องคล้อยตามสามีดังนั้นทุกเรื่องราวต้องสอบถามเย่เสี่ยวเทียนขอความเห็นจากเขาตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนเพียงคิดอ่านว่าจะตุ๋นเนื้ออันโอชะชิ้นนี้จนสุกอย่างไรตลอดรายทางจึงจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาแต่เหลียวซ้ายแลขวามองหาโรงเตี๊ยมเพียงแค้นใจที่ปกติไม่ได้สังเกตทั้งไม่สะดวกกับการสอบถามผู้คนไหนเลยมีกระใจสนใจว่าน้องสาวตะวันซื้อหาอันใดน้องสาวตะวันพอสอบถามเขาก็ผงกศีรษะกล่าวว่าดีดีดีห่อเอาไว้ในที่สุดทั้งสองจัดซื้อสิ่งของรวมเป็นห่อผ้าใบใหญ่ จากหัวถนนเดินถึงท้ายตรอกเย่เสี่ยวเทียนสอดสายสายตามองหาพลันพบว่าที่เบื้องหน้ามีโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งแขวนป้ายยี่ห้อว่าโรงเตี๊ยมเถาเยี่ยวงเล็บใบทอเย่เสี่ยวเทียนยินดียิ่งรีบกล่าวกับน้องสาวตะวันว่าตอนนี้เดินจนเมื่อยล้าพวกเราไปพักผ่อนในโรงเตี๊ยมสักครู่เถอะน้องสาวตะวันกล่าวอย่างสงสัยใจว่าพวกเราเพิ่งเดินไปไม่ไกลหาไม่ข้าพเจ้าว่าจ้างเกี้ยวหลังหนึ่งอ๋อทางด้านนั้นมีคนขนถ่ายสินค้าท่านขี่ลาของมันกลับไปเป็นอย่างไรพลางก็ยกมือหมายร้องเรียกคนขนถ่ายสินค้าเย่เสี่ยวเทียนรีบจุดดึงนางไว้กล่าวว่า ขี่ลามีความหมายอันใดไม่ขี่ลาลำบากยากเย็นพวกเรายังคงไปพักผ่อนในโรงเตี๊ยมเถอะน้องสาวตะวันมองดูเขาอย่างประหลาดใจคล้ายได้คิดอันใดใบหน้าแดงเข้มขึ้นมาต้องก้มศีรษะอย่างเอียงอายกล่าวว่าเสี่ยวเทียนเกอตอนนี้ยังกลางวันแสกๆเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าหากไม่ใช่กลางวันแสกๆพวกเรายังมีโอกาสออกมาหรือ ไปกันเถอะพวกเราไปพักผ่อนครู่เดียวพลางก็ฉุดดึงมือน้องสาวตะวันเดินไปยังโรงเตี๊ยมเถาเยี่ยห้องพิเศษหนึ่งห้องต้องการความสงบใช่มีหรือไม่เท่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวพลางก็ช้อนตามองเย่เสี่ยวเทียนแวบหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนรีบกล่าวว่าเช่นนี้ดีแล้วเท่าแก่โรงเตี๊ยมถามอีกว่านายท่านต้องการพักกี่วันเย่เสี่ยวเทียนตอบว่าไม่นานนักอืมพักหนึ่งวันเถอะเย่เสี่ยวเทียนหน้าหนากว่านี้ก็ไม่สะดวกกับการบอกว่าตนเองอยู่เพียงหนึ่งชั่วยามคำพูดมาถึงมุมปากจึงรีบกลับคำเท่าแก่โรงเตี๊ยมมองดูแม่นางตัวหนีที่ก้มศีรษะอยู่ด้านข้างไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาพลันก็เข้าใจกระจ่างจึงใช้สายตาของผู้ผ่านโลกมาก่อนกล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าตกลงพักหนึ่งวันเราลดให้ท่านปาเจ๋อวงเล็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เย่เสี่ยวเทียนรีบกล่าวว่าขอบคุณเท่าแก่เท่าแก่โรงเตี๊ยมยิ้มพลางเรียกหาผู้รับใช้มาสั่งว่าเลือกห้องพิเศษที่เงียบสงบนำแขกทั้งสองท่านไปพลางก็ปลายตาบอกใบ้ต่อผู้รับใช้นั้นผู้รับใช้นั้นเข้าใจดีหยิบฉวยลูกกุญแจชักนำเย่เสี่ยวเทียนกับน้องสาวตะวันลดซ้ายเลี้ยวขวาจนถึงด้านในสุดของโรงเตี๊ยมเปิดห้องพักห้องหนึ่งกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าพอเปิดหน้าต่างหลังจะพอเปิดหน้าต่างหลังจะเป็นแม่น้ำฉินไหวห้องห้องนี้ปลูกคล่อมแม่น้ำทั้งห้องหับมีหลายห้องล้วนว่างเปล่าเงียบสงบยิ่งเย่เสี่ยวเทียนพึงพอใจต่อห้องหับนี้ยิ่งผงกศีรษะต่อกันกล่าวว่าตกลงห้องนี้เถอะผู้รับใช้นั้นเดินถึงหน้าประตูหันมากล่าวเบาๆกับเย่เสี่ยวเทียนที่เดินตามมาปิดประตูว่ายินดีต้อนรับนายท่านมาอุดหนุนเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบเห็นสายตาของผู้รับใช้แฝงความลึกลับอยู่บ้างจึงกล่าวตกลงต้องแวะมาใหม่ผู้รับใช้นั้นหัวเราะฮิฮากล่าวว่าครั้งหน้านายท่านมาใหม่จะลดให้ลิ่วเจ๋อวงเล็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เย่เสี่ยวเทียนปั้นหน้าเคร่งเครียดมองดูผู้รับใช้หมุนตัวไปค่อยปิดประตูห้อง ทั้งลั่นกลอนประตูไว้พอเหลียวหน้ามองพบว่าน้องสาวตะวันเดินผ่านห้องรับแขกเข้าห้องนอนไปนั่งลงก้มศีรษะอย่างเอียงอายเรียบร้อยราวกับเจ้าสาวคนหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนถูไม้ถูมือยกเท้าก้าวยาวๆถลันเข้าไปราวกับวานอนใหญ่ตัวหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนนั่งลงที่ข้างกายน้องสาวตะวันกุมมือน้อยๆของนางไว้น้องสาวตะวันกล่าวเบาๆว่าเกอตอนนี้ยังกลางวันแสกๆเย่เสี่ยวเทียนยิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยกล่าวว่า <laughs> ที่นี้มีแต่เราท่านพอเปิดประตูพอปิดประตูหน้าต่างกลางวันกับกลางคืนมีข้อแตกต่างใดน้องสาวตะวันร้องเผยเบาๆสองข้างแก้มแดงซ่านเย่เสี่ยวเทียนชมดูจนเลือดลมพลุ่งพล่านหมุนตัวผลักไสนางล้มลงบนเตียงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าตัวหนีอันประเสริฐโอกาสยากสอหาพวกเราสนิทสนมสักครากล่าวจบไม่รอให้น้องสาวตะวันตอบคำก็จูบปากน้อยๆของนางน้องสาวตะวันส่งเสียงอู้อี้ไม่อาจกล่าววาจาใดได้หลังจาก ปะเล้าประโลมน้องสาวตะวันค่อยผ่อนคลายบังเกิดปฏิกิริยาตอบสนองภายใต้การจูบอย่างดูดดื่มเสื้อผ้าของนางก็ถูกปลดเปลื้องออกทีละชิ้นเผยเห็นเรือนร่างอันงดงามราวกับแพะแกะสีขาวตัวหนึ่ง น้องสาวตะวันเอียงอายสุดระงับนอนระทวยอยู่บนเตียงยกตะโพกอันผึ่งผายปรากฏเห็นเป็นเส้นโค้งอันสวยงามราวกับท้อหวานที่ยวนยั่วใจผลหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนเบิกตาค้างกลับกลายเป็นวานอนที่น้ำลายสอแทบหยดหยาดกระโจนขึ้นบนต้นท้อที่ออกผลดกเดินต้นหนึ่งรีบร้อนคิดปลิดท้อหวานที่ทั้งแดงทั้งสุกงอมผลนั้นออกมาโอ้เหตุใดเหตุใดต่างกับเมื่อคืนอืมน้องสาวตะวันร้องอุทานอย่างเอียงอายริมฝีปากก็ถูกประทับจูบใส่ ในเสียงอู้อี้แฝงเสียงร้องครวญครางคำหนึ่งเรือนร่างที่แบบบางคล้ายไม่รองรับน้ำหนักตัวของวานอนต้องงอตัวลงแต่ก็แฝงความยืดหยุ่นทำให้ไม่ถูกหักกลางในที่สุดท้อหวานที่สุกงอมเต็มที่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากการถูกปลิดลงมากลับกลายเป็นอาหารอโนชาของวานอน เสียงลมฝนดังขึ้นเอวอ่อนแอนเพียงหยิบมือเดียวของน้องสาวตะวันคล้ายกิ่งท้ออันเล็กเรียวถูกลมโชยพัดสั่นไหวขึ้นมานอกหน้าต่างเป็นแม่น้ำฉินไหวโรงเตี๊ยมเถาเยี่ย ตั้งอยู่ข้างท่าข้ามเถาเยี่ยปรากฏเรือน้อยแล่นผ่านผิวน้ำ ไม้ถ่อจ้วงแจวเบาๆแว่วเสียงพายแหวกผิวน้ำลำเรือแล่นผ่านเกลียวขึ้นไปเย่เสี่ยวเทียนก็แล่นทวนน้ำฝ่าไปยังทานดอกท้อเด็ดท้อหวานอันหอมหวานมีน้ำมากลงมาด้วยความย่ามใจลมยิ่งรุนแรงฝนก็ยิ่งหนาหนักท่ามกลางลมฝนโหมวานอนวานอนที่ลอบเด็ดผลท้อร้อนใจขึ้นมาต้องโอบกอดต้นท้อโยกคลอนอย่างไม่คิดชีวิตโยกคลอนจนกิ่งไม้สั่นไหวใบไม้ปลิดปลิวในเสียงเอียดอาร์ตท้อหวานก็สุกงอมร่วงหล่นลงมาลูกแล้วลูกเล่าล่วงหล่นลงบนพื้นบังเกิดเสียงดังทึบทึบ พายุฝนชะงักขาดหายเมฆสลายฝนหยุดตกแสงอาทิตย์เฉิดฉันบนใบบัวเกาะไว้ด้วยหยดน้ำใบหน้าของน้องสาวตะวันยิ่งงดงามสดใสคล้ายบัวช่อใหม่หลังฝนตกผ่านถึงแม้ว่าไม่ประสีประสาเรื่องของความรักแต่ยามนี้นางค่อยเข้าใจว่าจนบัดนี้นางค่อยเติบใหญ่จากหญิงสาวเป็นสตรีนางหนึ่งประตูห้องเปิดออกดังแอดเย่เสี่ยวเทียนเดินเชิดหน้ายืดอกออกมาราวไก่แจ้ที่ยิงพยองตัวหนึ่งที่ด้านหลังเป็นแม่นางตัวหนีที่เพิ่งรองรับหยาดพิรุณงามเฉิดฉันสุดเปรียบปานเดินออกมาอย่างช้าๆทั้งกุมเอวเอาไว้ไม่แคล่วคล่องเท่าที่ควร คืนห้องถือว่าหนึ่งวันเถอะเย่เสี่ยวเทียนวางลูกกุญแจลงบนคอกเสมียนกล่าวอย่างใจกว้างส่วนน้องสาวตะวันอยู่ห่างไปไม่กล้าเข้ามาเท่าแก่โรงเตี๊ยมมองดูเย่เสี่ยวเทียนถามโพล่งว่ารวดเร็วถึงเพียงนี้ใบหน้าเย่เสี่ยวเทียนเปลี่ยนเป็นบูดบึ้งเท่าแก่โรงเตี๊ยมรีบกล่าวว่าไม่ไม่ไม่เราหมายความว่านายท่านไม่คลอเคลียอีกครู่หนึ่ง พลางก็ตบปากตัวเองเบาๆกล่าวว่าดูเราปากพล่อยถึงเพียงนี้เราหมายความว่านายท่านไม่พักผ่อนอีกครู่หนึ่งหรือ เย่เสี่ยวเทียนอารมณ์ดีจึงไม่ถือสาหาความส่งเสียงกระแอมกล่าวว่าไม่ข้าพเจ้ายังมีงานต้องกระทำขอคืนห้องแล้ว เท่าแก่โรงเตี๊ยมรับคำคืนเงินมัดจำให้หยีตาลงกระซิบบอกว่านายท่านครั้งหน้ามาใหม่จะลดให้ลิ่วเจ๋อ ใต้อาทิตย์ชุนเทียนแสงอาทิตย์ยามเที่ยงไม่เคืองตา หากอบอุ่นนุ่มนวลกระเบื้องสีดำ ผนังกำแพงสีขาวซ่อนอยู่ในพุ่มพลึกสีเขียวสดมาดว่าบนท้องถนน มีผู้คนสัญจรขวักไขว่เสียงร้องขายของดังเป็นทอดๆแต่พอกระทบโสตเย่เสี่ยวเทียนไม่รู้สึกรำคาญหูแต่อย่างไรเย่เสี่ยวเทียนพบว่าทุกประการของฟ้าดินทั้งสว่างสุขใสและวิจิตรงดงาม ที่มุมกำแพงมีคนผู้หนึ่งเหลียวซ้ายแลขวาจากนั้นก็ถลกชุดยาวขึ้น มาแล้วก็ปัสสาวะใส่กำแพงเย่เสี่ยวเทียนยังผงกศีรษะแสดงความชื่นชมกล่าวว่าพี่ท่านนี้ช่างเออเปิดเผยนักที่แท้ต้องกระทำเช่นนี้ค่อยเป็นสามีภรรยาที่แท้จริง น้องสาวตะวันพอครุ่นคิดหน้าก็แดงร้อนเผาร่างกายของนางยังเกิดอาการผิดปกติอยู่บ้างจึงเดินเหินไม่สะดวกแต่พอชำเลืองมองดูเย่เสี่ยวเทียนก็บังเกิดความพึงพอใจและเป็นสุขตาคู่งามหยาดเยิ้มปานจะหยดเย่เสี่ยวเทียนเหลียวหน้าไปพบว่าน้องสาวตะวันสะพายห่อผ้าใบใหญ่ที่บรรจุเต็มไปด้วยของขวัญจึงรีบแย่งชิงมามีผู้ใดไม่รักถนอมภรรยาเมื่อคู่เขาเพียงยินดีปรีดาจึงลืมเรื่องนี้ไปไหนเลยปล่อยให้หญิงสาวแบบบางเช่นนั้นต้องแบกของหนักเกอน้องสาวตะวันรับรู้ถึงความห่วงใยของเย่เสี่ยวเทียนต้องแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานเรียกหาคำหนึ่งยื่นมือน้อยๆออกไปเย่เสี่ยวเทียนยึดกุมมือนางไว้หันไปยิ้มให้กล่าวเสียงนุ่มนวลว่าพวกเรากลับกันเถอะน้องสาวตะวันรับคำเพิ่งก้าวเท้าออกไปพลันพบว่าเย่เสี่ยวเทียนรวบกำมือของนางไว้ฝีเท้าหยุดกึกลงน้องสาวตะวันเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าเย่เสี่ยวเทียนชะงักค้างมือมองไปข้างหน้าอย่างตะลึง ลาน